มีภาพยนตร์ไม่กี่เรื่องที่ทุกเฟรมของมันสามารถหยุดและแขวนไว้บนผนังได้ราวกับภาพวาดชิ้นเอกและมีภาพยนตร์ที่น้อยยิ่งกว่า ที่ใช้ความงามนั้นเพื่อบอกเล่าเรื่อง เพื่อบอกเล่าเรื่องราวอันแสนขมขื่น มันคือเรื่องราวของการปีนป่าย ความปรารถนาพื้นฐานของมนุษย์ ที่จะก้าวไปให้สูงขึ้น มีให้มากขึ้น เป็นให้ได้มากขึ้น แต่เคยมีใครถามไหมว่าบนยอดสูงสุดของบันไดนั้นมีอะไรรอเราอยู่กันแน่ Barry Lyndon ผลงานปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ของผู้กำกับระดับตำนาน สแตนลีย์ คูบริก นี่ไม่ใช่หนังพีเรียดดราม่าที่คุณคุ้นเคย ไม่มีเรื่องราวรักร้อนแรง หรือการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น แต่มันคือการเฝ้ามองชีวิตของคนคนหนึ่งด้วยสายตาที่เยือกเย็นและเฉยเมยราวกับพระเจ้า คูบริกใช้เทคนิคการถ่ายทำด้วยแสงธรรมชาติและแสงเทียน เพื่อสร้างโลกศตวรรษที่ สิบแปด ให้สมจริงที่สุด แต่ในความสมจริงนั้นกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกแยก ตัวละครทุกตัวดูเหมือนถูกแช่แข็งไว้ในกรอบภาพที่สวยงามแต่ไร้วิญญาณ และคลิปนี้คือการเดินทางไปกับบันไดที่ว่างเปล่าของชายที่ชื่อเรดมอนด์แบร์รี่ เราจะไปสำรวจว่าการไต่เต้าจากหนุ่มไอริชผู้ไร้หัวนอนปลายเท้าสู่การเป็น Barry Lyndon ผู้มั่งคั่งและมีเกียรติ มันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง ทำไมทุกย่างก้าวที่เขาก้าวขึ้นไป กลับยิ่งฉีกทิ้งตัวตนและจิตวิญญาณของเขาให้กลวงเปล่าลงเรื่อยๆ และที่สำคัญที่สุดเราจะมาถอดรหัสประโยคปิดท้ายอันทรงพลังที่สรุปทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลของหนังเรื่องนี้ว่าพวกเขานั้นล้วนเท่าเทียมกันในตอนนี้ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ก่อนที่เขาจะกลายเป็น Barry Lyndon เขาคือเรมอนแบร์รี่ เด็กหนุ่มชาวไอริชธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ชีวิตของเขาขับเคลื่อนด้วยสิ่งเรียบง่าย อารมณ์ ความรัก และความหึงหวง เขามีหัวใจที่พร้อมจะสู้เพื่อผู้หญิงที่เขารัก แม้จะต้องเดิมพันด้วยชีวิตก็ตาม นี่คือตัวตนดั้งเดิมของแบร์รี่ ตัวตนที่ยังไม่ถูกขัดเกลาโดยสังคมชั้นสูง ตัวตนที่ยังรู้สึกได้อย่างเต็มเปี่ยม และเป็นตัวตนที่เขาจะต้องทิ้งไว้ข้างหลังตลอดกาล แต่โลกภายนอกไอร์แลนด์นั้นโหดร้ายกว่าที่เราคิด มันคือโรงเรียนขนาดใหญ่ที่สอนบทเรียนที่สำคัญที่สุด นั่นคือการเอาชีวิตรอด จากสนามรบที่ไร้ความปราณี สู่การเป็นสายลับที่ต้องสวมหน้ากาก แบร์รี่ค่อยๆเรียนรู้ที่จะกดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ข้างใน และใช้สติปัญญาเพื่อฉกฉวยโอกาส การพบกับเซอร์วาลิเย่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เขาไม่ได้สอนแบร์รี่แค่เรื่องการโกงไพ่ แต่เขาสอนวิธีการแสดง สอนให้รู้ว่าในโลกของชนชั้นสูงนั้น เปลือกนอกสำคัญกว่าแก่นแท้เสมอ ทุกครั้งที่เขาชนะพนัน ทุกครั้งที่เขาหลอกล่อเหยื่อได้สำเร็จ เรมอนแบร์รี่คนเก่าก็ค่อยๆเลือนหายไป ถูกแทนที่โดยนักแสดงคนใหม่ที่เยือกเย็นและคำนวณทุกย่างก้าว และแล้วเขาก็ได้พบกับรางวัลสูงสุดของการปีนป่าย เลดี้ลินดอน เธอคือประตูสู่ทุกสิ่งที่เขาใฝ่ฝัน ทรัพย์สมบัติ ที่ดิน และที่สำคัญที่สุดคือนามสกุล การจีบเลดี้ลินดอนไม่ใช่เรื่องของความรัก แต่มันคือแคมเปญการตลาดที่สมบูรณ์แบบที่สุดในชีวิตของเขา เขาใช้ทุกบทเรียนที่โลกที่สอนมา เสน่ห์ การหลอกลวง และความอดทน เพื่อรอคอยวันที่เขาจะได้ทุกอย่างมาครอบครอง ในที่สุด เลมอนแบร์รี่ก็ได้ตายไปอย่างสมบูรณ์ และชายคนใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น Barry Lyndon เขาได้ปีนมาถึงยอดเขาชั้นแรกแล้ว แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าบนยอดเขานั้นมีเพียงความหนาวเหน็บและความว่างเปล่าลอยอยู่ Barry Lyndon ได้ทุกสิ่งที่เขาเคยต้องการ แต่ภาพชีวิตบนจุดสูงสุดกลับไม่ได้สวยงามอย่างที่ใฝ่ฝันเอาไว้ คฤหาสน์ของเขากลายเป็นกรงทองขนาดใหญ่ ความหรูหราทุกตารางนิ้วถูกฉาบมาด้วยความเย็นชา ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเลดี้ลินดอนไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบสามีภรรยา แต่เป็นของผู้คุมและนักโทษ คูบริกใช้ภาพที่นิ่งและสมมาตรราวกับภาพวาด เพื่อตอกย้ำถึงชีวิตที่ถูกแช่แข็ง ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ แต่ปราศจากความอบอุ่นและความรัก นี่คือรางวัลของการปีนป่ายเหรอ ความมั่งคั่งที่ต้องแลกมาด้วยความโดดเดี่ยว ท่ามกลางความเย็นชานี้ มีหนามแหลมที่คอยทิ่มแทงแบร์รี่อยู่ตลอดเวลา นั่นคือลอร์ดบูลินดอน บูลินดอนไม่ใช่แค่เด็กเอาแต่ใจ แต่เขาคือสัญลักษณ์ของทุกสิ่งที่แบร์รี่ไม่มีวันเป็นได้ เขาคือเลือดสีน้ำเงิน คือของจริงที่เกิดมาในโลกใบนี้ ทุกครั้งที่บูลินดอนมองมา เหมือนกระจกที่สะท้อนว่าแบร์รี่นั้นเป็นเพียงคนนอก เป็นนักต้มตุ๋นที่สวมหน้ากากเข้ามา การทะเลาะวิวาทของพวกเขา มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่คือสงครามระหว่างชนชั้นที่สร้างขึ้นกับชนชั้นโดยกำเนิด การลงมือทำร้ายบูลินดอน ก็คือการที่แบร์รี่ทำลายหน้ากากของสุภาพบุรุษที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตด้วยมือของเขาเอง แต่ในโลกอันหนาวเหน็บของแบร์รี่ ยังมีแสงสว่างหนึ่งเดียวที่ส่องเข้ามา นั่นคือไบรอันลูกชายของเขา ไบรอันคือทุกสิ่งทุกอย่าง เขาคือความรักที่ปราศจากเงื่อนไข คือสายเลือด คืออนาคต คือสิ่งเดียวที่จะไม่นามสกุลลินดอนมีความหมายสำหรับแบร์รี่อย่างแท้จริง เขาคือเหตุผลของการปีนป่ายทั้งหมด แต่แล้วโชคชะตาก็ได้พรากสิ่งนั้นไป การตายของไบรอันไม่ใช่แค่การสูญเสียลูกชาย แต่มันคือการพังทลายของเสาหลักต้นสุดท้าย ที่ค้ำจุนชีวิตจอมปลอมของเขาเอาไว้ บันไดที่เขาปีนมาทั้งชีวิต หักสะบั้นลงในพริบตา ณ วินาทีนั้น ทรัพย์สิน เกียรติยศ ชนชั้น ทุกอย่างที่เขาต่อสู้เพื่อมันมา กลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าโดยสิ้นเชิง เมื่อแสงสว่างหนึ่งเดียวได้ดับไป ก็เหลือเพียงความมืดมิด Barry Lyndon ผู้ทะเยอทะยานได้ตายไปแล้ว พร้อมกับลูกชายของเขา เหลือเพียงแค่ซากของชายผู้พ่ายแพ้ ที่รอวันร่วงหล่นจากบันไดที่เขาเคยปีนขึ้นมา การเดินทางของ Barry Lyndon จบลงในโรงนาแห่งหนึ่ง ไม่ใช่สนามรบที่ยิ่งใหญ่ หรือในห้องโถงที่หรูหรา การดวลปืนครั้งสุดท้ายนี้ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อเกียรติยศอีกต่อไป แต่เป็นการยอมจำนนต่อโชคชะตา การสูญเสียขาคือสัญลักษณ์ที่โหดร้ายที่สุด ชายผู้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อไต่เต้าขึ้นไป บัดนี้ไม่สามารถแม้แต่จะยืนได้ด้วยขาของตัวเองต่อไป บันไดของเขาได้จบลงแล้ว และแล้วหนังก็ทิ้งท้ายเราไว้ด้วยบทสรุปที่เยือกเย็นที่สุด พวกเขาล้วนเท่าเทียมกันในตอนนี้ ประโยคนี้มีความหมายมากกว่าแค่ทุกคนต้องตาย หนึ่ง มันบอกความเท่าเทียมกันภายใต้ความตาย การต่อสู้ดิ้นรน ความรัก ความเกลียดชัง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องชั่วคราว สุดท้ายแล้วธุลีดินก็ไม่แยกว่าใครเคยเป็นราชาหรือยาจก สอง มันคือการเสียดสีความทะเยอทะยานที่ไร้ความหมาย แบร์รี่สู้แทบตายเพื่อที่จะอยู่เหนือคนอื่น แต่สุดท้ายกาลเวลาก็ดึงเขากลับมาเท่ากับทุกคน การปีนป่ายทั้งหมดจึงกลายเป็นเพียงเรื่องน่าหัวเราะในสายตาของประวัติศาสตร์ และ สาม ความหมายที่ลึกซึ้งที่สุด มันคือความเท่าเทียมกันในฐานะอดีตที่ถูกลืม คูบริกจงใจใส่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นปีแห่งการปฏิวัติฝรั่งเศสเข้ามา เพื่อบอกเราว่า โลกที่ตัวละครเหล่านี้แข่งแย่งชิงดีกันกำลังจะล่มสลายลงในไม่ช้า ชนชั้น เกียรติยศ กฎเกณฑ์ที่พวกเขายึดถือกำลังจะถูกคลื่นแห่งประวัติศาสตร์ซัดหายไป พวกเขาจึงเท่าเทียมกันในฐานะตัวละครจากยุคสมัยที่ได้ตายไปแล้ว เป็นเพียงเรื่องเล่า เป็นเพียงภาพวาดที่ถูกแขวนไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดู เรื่องราวของ Barry Lyndon จึงไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมของชายคนหนึ่งในศตวรรษที่ สิบแปด แต่มันคือกระจกสะท้อนการเดินทางของพวกเราทุกคนกำลังปีนป่ายเราทุกคนกำลังปีนบันไดของตัวเอง บันไดแห่งความสำเร็จ ชื่อเสียงหรือความมั่งคั่ง แต่ Barry Lyndon ทิ้งคำถามที่บาดลึกไว้ให้เราคิด ว่าระหว่างการปีนป่ายนั้น เราได้สูญเสียตัวตนอะไรไปบ้าง เราได้หลงลืมความรักที่แท้จริงไปหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุด เมื่อเราไปถึงยอดของบันไดที่เราเลือก เราจะพบกับความสุขที่เราตามหา หรือจะพบเพียงความว่างเปล่า เพราะไม่ว่าเราจะปีนสูงแค่ไหน สุดท้ายแล้วในภาพใหญ่ของกาลเวลา ในภาพใหญ่ของกาลเวลา เราทุกคนนั้นก็เท่าเทียมกัน